คุณกำลังฟังเชียงใหม่ใหม่ เรื่องราวที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ผมน็อต ปฐวีครับ
ผมทศกัณฐ์ ธวัชรัตนอุบลครับ
ดิฉันออมพิชยาเกียรติศิลป์ค่ะ
วันนี้คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเชียงใหม่ใหม่พอดแคสต์พอดแคสต์ที่นำเสนอเรื่องราวของเมืองเชียงใหม่ในมุมมองใหม่ๆที่คุณอาจจะรู้หรือไม่เคยรู้มาก่อน
คุณผู้ฟังอาจจะรู้จักเชียงใหม่ผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางอื่นๆมาก่อนแล้วนะคะ แต่ในวันนี้พวกเราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเชียงใหม่มากขึ้น กับเชียงใหม่ในบทบาทของโลกภาพยนตร์และบทเพลงค่ะ
คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับบทบาทของเชียงใหม่ในโลกของภาพยนตร์และบทเพลงนะครับ ผมคิดว่าคงยังมีคุณผู้ฟังหลายท่านที่ยังไม่เคยมาจังหวัดเชียงใหม่ หรือยังไม่เคยรู้จักบทบาทของเชียงใหม่ในโลกของความเป็นจริงนะครับ วันนี้ครับเราจะให้คุณน็อตซึ่งเป็นคนเมียงนะครับ มาทำความรู้จักให้ทุกท่านได้รู้จักว่าเชียงใหม่ในโลกของความเป็นจริง แท้จริงแล้วเป็นอย่างไรครับ
คงเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาและแม่น้ำ ที่มีบรรยากาศที่สงบและอากาศเย็นสบาย วิถีชีวิตเป็นไปอย่างสโลว์ไลฟ์ หรือแม้กระทั่งภาษาและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้หล่อหลอมให้เป็นที่รู้จักของทุกคนว่าที่นี่คือจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ จากที่คุณน็อตได้เล่าแล้วก็บรรยายถึงบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ ให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพตามแล้วนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะมีความคุ้นหูคุ้นตากับบรรยากาศเมืองเชียงใหม่มากขึ้นนะคะ ซึ่งภาพจำเหล่านี้เคยถูกแสดงผ่านทางโลกภาพยนตร์และบทเพลง ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทค่ะ ในปี 2548 ที่จัดทำโดย GTH ค่ะ ก็จะเป็นในฉากที่ไข่ย้อยนะคะ ได้บอกรักดากันดาค่ะ ที่สวนรุกขชาติและสุขสันต์วันโสดค่ะ คุณทศเคยดูหนังสุขสันต์วันโสดล่าสุดของปีนี้ไหมคะ
ซึ่งต้องขอบอกว่าเคยดูครับคุณออมแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นครับคุณออมคือเมื่ออาทิตย์ก่อนนะผมได้ไปเที่ยวที่กิ่วแม่ปานนะก็คือตามรอยหนังนั่นเองคุณออมจะบอกเลยนะครับคุณผู้ฟังว่าดูแล้วอินมากๆครับกับบรรยากาศช่วงนี้ด้วยพอดีครับ
ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ไทยเท่านั้นคะที่ได้เลือกจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นสถานที่ถ่ายทำ แต่ยังมีภาพยนตร์ต่างประเทศที่เรารู้จักกันดีคือ Lost in Thailand นะคะคุณผู้ชมที่เป็นภาพยนตร์จีนที่ทำรายได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะแล้วเรียกนักท่องเที่ยวมาจังหวัดเชียงใหม่ได้มากกว่า 5 เท่าตัวในปี 2555 ค่ะ นอกจากบทบาทในโลกภาพยนตร์แล้วนะคะ เชียงใหม่ยังมีบทบาทสำคัญในบทเพลงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงสาวเชียงใหม่ล่องแม่ปิงที่คุ้นหูกันดีของคุณจรัลมโนเพ็ชรนะคะ แล้วคุณทศเคยฟังเพลงแม่กำปองไหมคะ
เคยฟังครับคุณออมเพราะว่าเพลงนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นบทเพลงของเขียนไขและวานิชครับอีกอย่างหนึงยังมีอีกหลายบทเพลงนะที่ได้มาถ่ายทำที่เชียงใหม่หรือว่าเชียงใหม่ได้เป็นตัวแสดงในบทเพลงนั้นนั่นคือถ้าเกาะกระแสปัจจุบันนะฮะคุณออมก็จะคงจะเป็นบทเพลงของ Three Man Down นั่นก็คือบทเพลงเรื่องถ้าเธอรักฉันจริงครับ
อ๋อที่ใช้อ่างแก้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นสถานที่ถ่ายทำใช่ไหมคะคุณทศ
ใช่แล้วครับคุณออมแล้วก็ได้มีการติดเทรดด้วยนะครับว่าหวัดดีเบลนะครับ
อืมอย่างนี้คงพลาดไม่ได้เลยนะคะเชียงใหม่ถือว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับในโลกภาพยนตร์และบทเพลงมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ฟังครับจากที่เราได้พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่เกี่ยวกับบทบาทของเมืองเชียงใหม่ในโลกของภาพยนตร์และบทเพลงนะครับผมคิดว่าคงมีคุณผู้ฟังหลายท่านกำลังคิดสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวเมืองเชียงใหม่ถึงได้ถูกใช้เป็นตัวแสดงในภาพยนตร์และบทเพลงนะครับคุณผู้ฟังครับผมอยากพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับลองมองย้อนกลับไปถึงเบื้องลึกเบื้องหลังในการจัดทำและถ่ายทำบทเพลงและภาพยนตร์เหล่านี้นะครับเราจะพบว่าภาพยนตร์และก็บทเพลงเหล่านี้เนี่ยจะมีการสื่อมูดในเรื่องของความรักความอบอุ่นความหนาวและความเป็น slow life ของเมืองเชียงใหม่ซึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ได้มีความสอดคล้องและสัมพันธ์กับ identity ของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนี่จึงเป็นเหตุผลหลักสำคัญที่ทำให้ผู้ประพันธ์เพลงหลายท่านแล้วก็ผู้กำกับหลายคนนะครับเลือกใช้เชียงใหม่เป็นตัวแสดงหนึ่งในโลกภาพยนตร์และบทเพลงนั่นเองครับ
ดิฉันก็เห็นด้วยกับคุณทศนะคะเชียงใหม่มักถูกนำเสนอเป็นเกี่ยวกับความเหงาความเศร้าเกี่ยวกับในเรื่องความรักเป็นส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ฟัง แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะอากาศหนาวๆโหยิ่งทำให้ดิฉันเนี่ยมีความรู้สึกเหงาเศร้าได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะแล้วยิ่งดิฉันเนี่ยมีโอกาสได้ไปฟังเพลงแล้วดูหนังภาพยนตร์ซ้ำไปซ้ำมายิ่งทำให้คนเหงาอย่างดิฉันนะคะโอ้ซ้ำเติมหัวใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นจากคนเมียงอย่างคุณน็อตดูนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างค่ะ
ก็จากที่ฟังกันมาเมื่อกี้นะครับผมในฐานะเจ้าบ้านหรือคนเมียงก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเชียงใหม่ไม่ได้มีเพียงแค่รสชาติของความหนาวความเหงาความเศร้าหรือความรักเพียงเท่านั้นนะครับ ภาพยนตร์และบทเพลงเป็นเพียงช่องทางหนึ่งในการนำเสนอมุมมุมหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงมีอีกหลากหลายรสชาติหลากหลายความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนานและความครื้นเครง ที่รอให้ทุกๆท่าน ได้เข้ามาลิ้มลองและสัมผัสกับมัน เพราะเชียงใหม่คือเมืองที่มีสีสันและเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาครับ
จากที่คุณน็อตได้เล่ามุมมองของคนเมียงแล้วนะคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังก็จะเห็นภาพของเชียงใหม่ได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะว่าไม่ได้มีอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักความเหงาความเศร้าความหนาวเกี่ยวกับจิตใจเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีความสุขและความครื้นเครงอื่นๆที่รอให้คุณผู้ฟังนั้นได้ไปสัมผัสอีกมากมายนะคะ ทีนี้เราจะมาลองฟังมุมมองของคนต่างจังหวัดอย่างคุณทศนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับเชียงใหม่ในบทบาทของโลกภาพยนตร์และบทเพลง
คุณผู้ฟังครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเดิมทีแล้วผมเป็นคนต่างจังหวัด ซึ่งไม่เคยเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่มาก่อน แต่ผมก็ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับจังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางสื่อต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพยนตร์และบทเพลงครับ ซึ่งบทบาทของเมืองเชียงใหม่ที่ผมรู้จักก่อนหน้านี้นั้น ก็เป็นไปตามอารมณ์หรือมูดของเพลงและภาพยนตร์ ว่าเป็นจังหวัดที่มีความ slow life ชิคๆหนาวๆเหงาๆหรืออบอุ่นบ้างนะครับ แต่พอได้มาอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว ผมก็ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเชียงใหม่ในโลกของความเป็นจริง ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเชียงใหม่ในโลกของภาพยนตร์และบทเพลงนั้น เป็นเพียงมุมหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น แต่เชียงใหม่ในโลกของความเป็นจริงนั้น ยังมีอีกหลายรสชาติ หลายด้าน หลายมุมมอง ที่จะทำให้ทุกท่านได้ทำความรู้จัก และมีความสนิทสนมกับจังหวัดเชียงใหม่มากขึ้น ดังที่คุณน็อตได้พูดไปแล้วเมื่อตอนต้นนะครับ
จากที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับบทบาทของเมืองเชียงใหม่ หากเปรียบเมืองเชียงใหม่เป็นนักแสดง ก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จไม่น้อย ในการนำเสนอบทบาทของตัวเอง ผ่านทางโลกภาพยนตร์และบทเพลง ที่ตรงกับบทบาทในโลกความเป็นจริงค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังคนใดที่ได้ทำความรู้จักกับเชียงใหม่ผ่านโลกของภาพยนตร์และบทเพลงแล้ว แล้วอยากจะมาทำความรู้จักกับเชียงใหม่ในโลกของความเป็นจริง ผ่านการเดินตามรอยหนังและภาพยนตร์หรือบทเพลงนะครับก็ผมจึงอยากจะให้คุณน็อตได้ฝากแนะนำสถานที่นิยมที่ไม่ควรพลาดกันสักนิดนึงนะครับ
สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะตามรอยภาพยนตร์และบทเพลง ผมก็อยากจะขอแนะนำสถานที่จากบทเพลงและภาพยนตร์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นสวนรุกขชาติเชียงใหม่จากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท กิ่วแม่ปางจากภาพยนตร์เรื่องสุขสันต์วันโสด หรือจะเป็นหมู่บ้านแม่กำปองจากบทเพลงแม่กำปอง และสุดท้ายนี้อย่าลืมมาหวัดดีเบลด้วยกันที่อ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราในฐานะตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอกล่าวคำว่า ยินดีที่ได้รู้จักเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ